นอนหลับอยู่บ่ทางไอเด็กมื้อน่ะ
เออนอนหลับสบายอยู่ได้ <laughs>
<laughs>
ใครอยู่เนาะ
เออใครเด้
บ่คิดปานใดสามนี่
บ่คิดปานใด
เพิ่นเว้าล่าสุดนี่เพิ่นให้ไปกับไผบัดนี้
บ่ บ่ตอนแรกหั่นเราโทรมาว่ากับพ่อตู้ว่าอัน ให้พ่อตู้ไปกับลูกปลาได้บ่พ่อตู้รู้ว่าได้
อืม
บัดนี้ตอบกับพ่อกวนว่าได้พ่อตู้ว่า
อืม
พออันอีกมื้อนึงอันแม่ไล่ไปสัมภาษณ์ว่าพ่อตู้ว่าอ่านหนังสือบ่เป็นพ่อตู้บ่ไปบัดนี้
อืม
พ่อกวนก็เลยยากเลยสิให้ไปกันแน่ระวังสิ
โอ้
อ
เอือๆ
ม
ก็เลยสรุปให้บ่เดช
โอ
กับ
อืม้
น้องมวยกับ ลูกปลา
โอ
ไป้สาม โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่า เอาพบเจอกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ สิเข้ามาหาทาง บ่าวเดชทางน้าสะใภ้น้องปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมื้อนั้นแหละเฮาถ่ายคลิปลงไปเนาะเพราะเพิ่นก็ ค่อนข้างว่าบ่มีประสบการณ์แล้วก็กลุ้มใจย้านนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มื้อนี้สิมา ถามข่าวทางอ้ายเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องไปทำบัตรทำเบอร์หั้นแหละพอดีว่าทางเพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสเนาะเพราะว่ามามื้อเช้านี้บ่เห็น แล้วก็ขี่รถไถจักมาแต่ทางใดกับลูกกับเมียเพิ่นมื้อเช้านี้ เอ้าก่อนอื่น ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปลม ไปถามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจก็ได้ก็แชร์เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นจังใดก็ได้ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ๊ลูกเจ๊เต้าเลยไปทางใด
สบายดี
โดยสบายด
สบายีดีนะครับ
สิไปทางใดบาดนี้ก็เจ๊ลูกเจ๊เต้าเลย
สิลงไปให้หน้าพุ่นแหละ
ให้หน้าคือเก่าคือเดิม
โดย บ่สบายเลย
บ่สบายเป็นหยังน่ะ
เป็นไข้หวัดน้อยนะ
โอ้เป็นมื้อนี้บ่
เป็นได้2 มื้อ
แต่บ่ได้กินถือกินยาบ่
ไปซื้ออยู่โรงเห็นเมื่อวานชื่น
โอ้อัน ใช้ทางบ่าวเดชเพิ่นได้ซะ ไปซะไปเดี๋ยวไปนั่งร่มกันก่อน <laughs> บ่สบายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่บักล่ะ ตากแม่ผ้าผักอันตากฝนไปจักอันนี้บ่
จากคนไปเอามากระถินมานั่นนะ
จำพอน่ะโอ้ทางบ่าวเดชเพิ่นเนาะ ตัวบ่ได้มีบ่งหรอวะนี่เนาะ
บ่จ้าบ่มี
<laughs> ตกเปะลงมานี่ก็ใบเหียนซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ทางบ่าวเดชเพิ่น สบายดีเด้อทางอ้ายเด้อนะ
สวัสดี
โดยป้าจับจกจับเสียมไปทางใดบาดนี่
ปลูกหน่อไม้นะ
โอ้
ปลูกหน่อไม้
หน่อไม้เอามามื้อนั้นหั่นบ่
โอ้ยแม่นเลย
โดย
อืมใช้ปลูกอยู่ใช่น่ะ
ปลูกมีน้ำสวนแล้วก็ย้ายแถวเลาะมัน
โอ
ปลูกแล้วแต่เช้ายังบ่แล้ว
้ ป้าหลายกออีหลีซะนี่
แม่น
เป็น10พู้นเนาะมื้อนั้นเอามาเห็นโอ้บักหลายๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมใช่นางพูดหรือนางพี่บ่นั่งบ่หรือยืน
นั่งเลย
อ่ะนั่งพี่ก็ได้อะไปยืนทางพี่อะ แต่เพิ่นมีลูกน้องน้อยนั่งอยู่ก็ได้
ได้แล้ว
ไหนเวิบเลย
เอ
แดงเลยเนาะ
ออะมาแต่ทางไหนพวกมันน่ะ
เมื่อแต่บ้านพุ่น
แต่ว่า
โอ้
ในบ้านบ่
โดย
โอ
อืม้พอจังมาบ่เห็น
เขาในบ้าน
มามื้อเช้านี้บ่เห็นเนาะ
สมออยู่เนาะเบิ่งรถ ข้างใน
คิดว่า
เงือกไว้อยู่
แม่น
เมื่อวันเวียงอีกหรือบ่
หาก็มาบ่
เขาไปได้บ้านเอามากระทิน
โอ
อื
เขาไปเอามากระทิน
้
ม
ขี่รถไถเข้าไป
กินตำบักหุ่งบ่
โดยก็เว้นไปแล้ว
อืมแซ่บเลยเนาะ
เบิ่งทางก็คือสิยากเติบเนาะเบิ่ง
ยากเลย
งูทางยากไอ้ลิ
รถไถมีแต่ขี้ตม
อืม
อันรถจักรเรากล้าเข้าได้อยู่บ่
บ่ได้เลยรถจักร
ได้อยู่แต่ว่าขี้ต้มไม่ได้
ขี้ตมแต่รถไถให้เลย
อืม
อืม
ทางรถจักรสบายอยู่
โอ้ใครเยอะเนาะคิดว่าสิเข้าไปหาทางน้องจอมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้
มีเพื่อนนี่นะ
เห็นอยู่บ่น้องจอมอยู่เรือนอยู่บ่
อยู่บ่สบาย
เห็นบ่สบาย
เอ้า
โอ
บ่สบาย
้
เป็นไข้เป็นไอแหล้วเนาะยาม
ว่าติ
โดย
ฝน
อืม
อืม
เด้น่ะคนน้อยเราก็ยังเป็นไข้บ่สบายว่ะ
อืมเป็นไข้บ่นี่กะ
สองมื้อเลย
มีไผสองมือ
อืมซื้อแต่ยากินบ่ได้ไปหาหมอบ่
เนาะ
ซื้อแต่ยากินเอา
ซื้อจากกิน
อืม
อันตรายเนาะ
เด็กเด็กน้อยเป็นนี่อันนั้นเด้เนาะเด็กยากเด้เด็กน้อยเป็น
ช่วงนี้ไข้ยุง แม่
บ่คือผู้ใหญ่เราแหละเนาะ
นี่เด้
ผู้ใหญ่
แม่น
มีน้อยเป็นไปได้ยากเนาะเจ็บหม้องใดก็บ่
ยังว่า
แม่น
จัก
แม่นแหละมีแต่ข้างอื้ออื้อซื่อๆแหล้วเนาะ
ผู้ใหญ่เขาเป็นได้เลย ผู้ใหญ่ก็แน่เจ็บหม้องเลิกก็เว้า
<laughs>
ผู้ใหญ่มาบอกเนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่น กินยาบ่ค่อยแคะปานใด
แม่น กินยาได้อยู่บ่
กินง่ายอยู่ได้กินยา
ปีฮอดปีแล้วบ่
เออ
ปี6 เดือนเลย
โอ
โอ้
้
หาเพิ่นคนผู้น้อยซื่อๆเนาะ
อืม
น้อยคือแม่นี่แหละ
อืม
คนน้อย
มันสิ
อืม
อืม
ได้
ผู้
คือพ่อนี่
ก็ได้พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้ใหญ่เนาะ
โด
อืม
ยังบ่ทันน่ะเนาะ
ใหญ่คือบ่าวทาใครอยู่เนาะบ่าวทา
คันบ่ทาใหญ่ลูกเรายังบ่ใหญ่
พ่อแม่น้อยสิให้เลาใหญ่เนาะ
<laughs>
อืม
เลย มื้อนี้ก็เปิดภาพมาลมกันก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะหลังจากที่ว่ามื้อนั้นเราอัดคลิปไปก็ทาง
โดย FC เพิ่นเนาะ
บ่ทางอดีตเราก็ คิดคือกันเนาะ
โดย
<laughs> กลุ้มใจเนาะเออ
นี่ว่า นอนหลับอยู่บ่ทางไอ้เด็กมื้อน่ะ
เออนอนหลับสบายอยู่ได้
<laughs>
เรากังวลใจ
<laughs> ใครอยู่เนาะโอ้
เออใครแน่
บ่คิดปานใดสามนี่
ย
บ่คิดปานใด
อืม ยันว่าคิดหลายแล้วเนาะ
คิดปานใดแล้วเราเปลี่ยนแผนเด้
บ่
เปลี่ยนแผนอีกแล้ว
เปลี่ยนแผนว่าบ่ดีกำลังสะใภ้บ่ต้องมาว่ะ
เอ้า
เอ้า
สิให้ พ่อตู้มาแทนว่ะ
เอา
เออ
พอก่อนนะ
อืม
โดย
สิให้ลูกปลาไปกับพ่อตู้บัดนี้
โดย
เอา
พออีกมาหนึ่งอีกมื้อหนึงว่าพ่อตู้บ่ไป
เอ้า
สรุปบ่เดชคือเก่า
เอา เอา <laughs> โอ้โก
เปลี่ยน
ถ้ารอถ้าเนาะทางมือถ้าฮอดมื้อเนาะ
แม่นขาดมือหมดแล้ว
บัดนี้อะเพิ่นแจ้งมาตรงๆบัดนี้หั้นคือ เพิ่นเว้าล่าสุดนี่เพิ่นให้ไปกับไผบัดนี้
บ่ บ่ตอนแรกหั่นเราโทรมาบอกกับพ่อตู้ว่าอัน ให้พ่อตู้ไปกับลูกปลาได้บ่พ่อตู้รู้ว่าได้
อ
บัดนี้ตอบืกับพ่อกวนว่าได้พ่อตู้
ม อืมๆ
พออันอีกมื้อนึงอันแม่ไล่ไปสัมภาษณ์ว่าพ่อตู้ว่าอ่านหนังสือบ่เป็นพ่อตู้บ่ไปบัดนี้
อืม
พ่อกรก็เลยยากเลยสิให้ไปกันแน่ระวังสิ
โอ้
อ
เอือๆ
ม
ก็เลยสรุปให้บ่เดช
โอ
กับ
อืม้
น้องมวยกับ ลูกปลา
โอ
ไป้สามคน
กับ พังมงแม่แก้วนี่แม่แก้วท่านให้คำตอบฮอดมือพุ่นเลยแล้วว่ะ
โอ้ทางสาวแก้ว
อืม
โดย
โดย
อื
โดย
ม
เปลี่ยนบัดนี้ไปเปลี่ยนอีกจังเนาะ
อันนี้หันยัง อันนี้หันคืออัปเดตของมื้อนี้ <laughs>
บ่ มื้อนี้บ่ทันว่าแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนี้บ่
มื้อนี้ยังบ่ทันโทรอยู่บ่ทันได้มีแววอยู่มื้อนี้
โอ้
ยังบ่ทันล้มกันมื้อนี้
โดยยังบ่ทันโทรมา
เออๆ
โดย
บัดนี้จากที่ว่าบัดนี้น้าสะใภ้บ่ได้ไปแล้วบัดนี้
จักฟังเบิ่ง
เออยังฟังมึงก่อนเนาะ
อืม
ฟังเบิ่ง
ต้องคนมาเอาแหล้ว
<laughs> อืม
ฟังเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาวันที่23
โอ้
อืม
เพราะว่าทางพ่อกรเพิ่นสิ
วันที่ 23
โดย
ข้ามมาพี่เลย
โดย
เข้ามาพี่เลย
โอ้ข้ามมาแล้วไปพร้อมกันเลยบ่
โดย
แม่น
โอ้ข้ามมามื้อนั้นแล้วก็ไปมื้อนั้นเลย อืมคันสิว่าแล้วก็ข้ามมาเอาเนาะเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย
แม่น
เอาพาไป
แล้วเขามาเวียกแล้วนี่
อืม
มาเวียกนำ
เวียกเฮือนเวียกซ่านหั่นแหละอยู่เบิ่ง้
โอ
อืม
เฮือนลูกปลา
ยังบ่ทันแล้วบ่คือว่าแล้วบ่แล้ว
ยังบ่ทันแล้ว ยัง
มาสำรวจเบิ่งอีกบ่
โดย
อื
เก็บรายละเอียดนั่นบ่
ม
เบิ่งรายละเอียดไปสั่งในบุ
โดย
อืม
กันคันบ่เปลี่ยนแผนได้ถ้าเบิ่งหั้นแหละ
<laughs> โดย
บ่เปลี่ยนแผนก็
ก็
เปลี่ยนอีกบ่
ยังบ่จัก
ฟังไปอีกเนาะมื้อนี้ก็21
ฟังไป
อืม
แล้ว อีก 2มื้อเนาะมื้อที่2แม่นเพิ่นมา
โดย อืม 22 23
ฟังอีกมื้อนี้กับมื้ออื่น แม่น <laughs>
มื้อนี้วันเพิ่นวันเสาร์บ่มื้อนี้
วันเสาร์นั่นแหละ
มื้อนี้วันเสาร์
เสาร์เบิดมื้อ
วันจันทร์เพิ่นมาเนาะ
วันจันทร์บ่
วันจันทร์เพราะมันเป็นมื้อของวันที่23 22เป็นวันอาทิตย์ บัดนี้ก็ว่า ยังว่าสิไปสามคนอีกเนาะบัดนี้
แม่น
ตัดละไผออกเอาน้องหมวยมาแทน
<laughs> ไปสาม
แต่ก็รออีก
แม่นมันมือไปแท้บ่แล้วบัด
รอฟังอีก
<laughs> เออแม่นๆรอมื้อไปแท้อีกเนาะ
นี้ แม่น
ทางมือเนาะ
เพราะว่าบางทีก็เพิ่นก็เบิ่งหน้าเวียกอยู่พู้นนำเนาะ
แม่นแหละ
ยันเพิ่น
ว่าสรุปเพิ่
อืม
ค่าเวียกค่างานแล้วนี่แหละ
นสิเอา อืม
ก็เลยเลื่อนไป
โดย
ก็จะให้คำตอบแต่ว่าชัดเนาะเดี๋ยวฟังเบิ่ง
แม่น
โดย
เนาะ
แม่น
เอาฮอดมือก่อน
อืม
ฮอดมื้อซะก่อนยังบ่ได้สรุป
เราก็ฟังเบิ่งอันนำมัน พี่น้องลูกปลาหั้นแหละทะเบียนบ้านไปซักแน่นะ
อืม
<laughs> ถ้าเลขทะเบียนบ้าน
อืม
ถ้าเลขทะเบียนบ้านแน่ล่ะว่า
ทะเบียนหยังพอก่อนนั่นล่ะ
เลขทะเบียนบ้านนี่คือทะเบียนบ้านน้องลูกปลาโดยเฉพาะได้บ่
โดย
อืมเพราะว่ามี
แม่นเลข
FC อันน่ะหลังจากที่ปล่อยคลิปลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี FC ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาก็ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยก็เป็นเสียงเดียวกันอยู่เนาะเพิ่นว่าหลักๆนี่คือใบแจ้งเกิดแล้วก็กับทะเบียนบ้านเพิ่นว่า
อืม
สองอันนี้คือหลักๆเลย แต่เรื่อง ที่เรา เว้าไปก็เพิ่นว่าบ่ต้องคิดไปฮอดพู้นก็อย่าเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อืม
มันอาจจะบ่ยากดอกเพิ่นว่าเราเฮ็ดบัตรประชาชนซื่อๆเพิ่นว่า
อืม
เราได้ยินแบบซี้ก็โล่งใจไปแน่เนาะ <laughs>
แม่นลงใจแน่นะ คันว่าไปเฮ็ดบัตรประชาชนแล้วฟังเว้าก็หลายคนว่ายาก
อ
อืม
อืมื
มคือบัด
เฮ็ดแต่สองชาตินั่นนะ
คือว่าแหละ
เออ
เออไปแต่ใครแน่ซะแล้ว <laughs> ไปสองชาติมันยากแล้วบ่เป็นเนาะเฮ็ด
<laughs> เลย
โดย
บ่ได้ไป
เลย
ตั้ง
อันนี้ก็
แม่น
สองชาติคือกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราบ่ได้ไปแจ้งทางอิหยังเพิ่นเอิ้น
แม่น
อันบ่อน
สถานทูต
แม่น
เออนี่ก็สองชาติคือกันทางน้องปลาก็เป็นไทยลาวคือเก่า
แม่น
อ
อืม
แต่ว่าผู้เพิ่นฮอดอายุ20ปี
า
หรือว่า20บ่สมุ ทาง FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
แม่น แม่น
ว่าจั่งให้น้องปลาเลือกบัดนี้บ่
โดย
เลือก
ตัดสินใจ
แต่
ว่าสิ
เอาบ่
ก็ฟังไปอีกเนาะ
ตัดสินใจ
เพราะว่าอันนี้ก็ ที่เพิ่นแนะนำมาหั้นแหละ
อืม
ก็คือมื้อนั้นเราก็อ่านคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นว่ามันบ่ยากขนาดนั้นดอกเพิ่นว่ามีแต่ว่าเพียงแต่ว่าทางเรานี่เอกสาร คือหลักๆก็คือ ใบแจ้งเกิดลูกปลาเนาะแล้วก็กับอันทะเบียนบ้าน
อืม
แล้วก็ส่วนทางพุ่นก็คือ เป็นผู้ รับรองหั้นแหละเนาะคันสิว่าแล้วก็แบบคล้ายๆคือพ่อบุญธรรมหั้นแหละ พาไปเฮ็ดไปหยังเพิ่นว่าแต่เราก็ฟังเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งสถานการณ์จริงนำเพราะเราก็เป็นครั้งแรกเนาะ ที่ว่า
อืม
จะได้ไปพี่น้องเอ้ย ก็ฟังอันนี้ก็คือว่าโล่งอกแหน่เนาะ <laughs>
แม่นลงเลยนอนก็หลับแน่
บ่ดีแล้วแฮ่งย้านตำรวจจับอยู่ว่ะ
เออยังบ่รู้บ่เคยไปไทยเนาะย้านเลย
เอ
ย้านบ่บ่ดิ
อ
แม่นยังบ่เคยไปไทยเลย
ย้านก็บ่ติเลาได้เนาะ
อืมแม่
จุมเจาะมื้อแล้วก็ย่างฮวานแหละย่างเลาะเถงเฮ็ดแนวใดก็
เราบ่เคยไปเด้
ยังบ่เคยไปไทยเนาะ
เออ
ไปโอ้
โย่เนาะขับรถ
บ่มื้อนั้นเราผัดคิด
ให้เมียขี่ดีๆบัดไปรถลงจับรถเนาะ
<laughs> แม่น
คือเราคิดมโนไปผัดว่า
เลยออกมา คิดย้านเด้
มันต้องได้ใช้ทะเบียนสมรสนำบ่หรือว่ามันต้องใช้ใบยั่งยืนจากในบ้านนำบ่อิหยังประมาณนี้เนาะ
แม่นนะ
เราก็คิดภาพไปซื่อๆหั้นนะพี่น้องนะแต่ว่าคือว่าแหละเราก็บ่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เราก็เลยเผยคลิปออกมาก็
แม่น
ให้ความรู้ความเห็นนำกันเนาะ
แม่น
ก็พอดี FC ให้คำแนะนำมาหลายเลยเพิ่นว่าบ่
เพิ่นโทรมาพร้อมแหน่คอมเมนต์มาพร้อมแหน่
โดยมันบ่ได้ยากขนาดนั้นเพิ่นว่าเนาะขอแต่ว่าเอกสารเราครบหลักๆก็คือใบแจ้งเกิดแล้วก็กับทะเบียนบ้านเพิ่น
อืม
ทะเบียนบ้านนี่คือทะเบียนเราเองบ่ ทะเบียนทางบ้านเราเองหรือบ่
แม่นแล้วล่ะทะเบียนเราเองแล้วทะเบียนเรือนเราเองนั่น
โอ
ข้อย้ก็บ่รู้ปานใดเนาะคือสิแม่นแหละเนาะ
อืม แบบทะเบียนบ้านคือทางเราพี่บ่
น่าจะแม่นเห็นเพิ่น
แม่น
อืม
เว้ามาแบบนั้น
โดย
<coughs> ฟังแล้วก็คือโล่งใจไปแน่บัดนี้เนาะ
แม่น
เลย
ตะ บัดนี้เพิ่นว่า ตอนนี้หั้นอายุ14ปีหั้นดีแล้วที่ว่าฟ้าวตัดสินใจมาเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะ
อืม
คันคือฮอด15ขึ้นไปนี่เพิ่นบอกว่าคันคือเราไปเฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่าย้านแบบมันเสียเวลาเพิ่นว่าย้านตรวจ DNA อิหยังประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็เว้าไปตาม
แม่น ถ้าอายุแบบหลายขึ้นไปอีกมันก็สิยากอีกนะ
ยากเนาะ
เพราะปกติเพิ่นน่ะเฮ็ดแต่7ปีบ่สมุก7ปีขึ้นไปบ่
แม่น 7 ปี
7ปีขึ้นไป
7ปี
น้องปลาก็14เด้เนาะ
แม่นแล้ว
14
14
<sighs>
พี่น้อยก็ขึ้นไปอีกก็15เด้อนี่
ก็ เลย
อืม
คันเฮ็ดได้ก็เฮาก็ดีใจนำเนาะเพราะว่า
แม่เพิ่นว่า
FC ว่า ถ้าว่าเฮ็ดได้นี่ก็โอ้เพิ่นน่ะส่ำไทย100%ก็คือเวลาเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนู่นนี่นั่น ไปไทยนี่ก็สำบายเลยไปรักสงรักษาเนาะใช้สิทธิ์ส่ำคนไทยเลยเพิ่นว่า
อืม
สะดวกสบาย
บัดคือพี่น้องฝั่งลาวเราโอ้เนาะไปนี่เบิดหลายแล้วเนาะเงิน
แม่นแบบคืออันทางอ้ายเตียงเพิ่นพา ไปนี่เนาะ
โดย
เพื่อแบบคือน้องสิงไส้เนาะ
โดย
ไปผ่าตัดแล้วบ่เนาะ
ผ่าตัดปานหยังอะเนาะ
จักจังหวะ
เบิ่งคือว่าแบบใช้งบหลายอยู่เด้เนาะสมมุติเนาะ คือสาวพิมพ์สาวหยังก็
หลายๆโดย
คือว่าหลายพอสมควรอยู่ แต่ละคน
โดย
ถ้าคือน้องปลาเพิ่นเฮ็ดแล้วก็โอ้ยเป็นนั่นเป็นนี่ก็สำบาย
อืม
ก็คือบ้านเราก็คือส่วนหลายก็มีแต่ ไปกวดพยาธิพะเยาก็ส่วนหลายนี่มีแต่อยากขวมไปทางนั้นเนาะ
แม่นนะ
แม่น
เพราะว่ามัน
มีแต่ไปพู้น
ถ้าคือมันก็ผลตรวจมันก็ชัวร์แต่ว่ามันอยาก
เออ
แน่นอนเนาะ
เครื่องมือจะทันสมัยก่ว่าเนาะ
แม นเป็นนั่นเป็นนี่ก็คือแบบ
อืม
แน่นอนโลด
โดย ตอนนี้คือสิบ่ได้กลุ้มใจแล้วล่ะว่าตอนนี้
บ่ได้ภูมิใจไปเลยได้ เคยอยู่
<laughs> มื้อนั้นเราก็กลุ้มใจพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเราอะ
แม่น คันเคยไปไทยก็บุกบ่ได้ดอกเคยไปเที่ยวไทยก็
คนยังบ่เคย <laughs>
เออบ่เคยอุกเลย
เออแต่ว่าอันบ่าวเดชนี่เป็นหนังสืออยู่แล้วว่ะ
บ่เป็นนะ
บ่เป็นบ่
ตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยเข้าโรงเรียนเลยบ่
ก็เคยเข้าอยู่แบบเกิดมาแล้วบ่มีผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่นะ
บ่ได้
โอ
เออเข้าฮอดปหยังตะกี้
มัน้ก็ ฮอดป.2ก็มันบ่พอเท่าใดแล้วก็
เลาะอยู่
เอ
อย่านะ
โอ้
อ
บ่มีผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
แบบ
อืมๆ
ตะกี้ก็พอแบบเป็นอยู่ปูปลาไปนี่เนาะ
แม่นแล้วพอได้แต่
ลืมบัดนี้เนาะ
ลืมแหล้วเล็กๆน้อยๆเว้า
อืม
มีหลายคนอยู่ได้แบบนี้นะสมมุติไป
จำบ่ได้
ออกแต่หลุนน่ะเด้เนาะ
โดย
แม่น
โดนผู้คนก็ลืม
พอกลับบ้านเราผัดแต่คราวแต่กี้ผัดสิเป็นลักษณะว่าเออเวียกงานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ก็ออกไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นว่า
แม่นปกติข้อยก็คิดว่าบ่มันสิเจริญคือบัดนี้นะมาคิด
เออ <laughs>
คิดว่าสิเป็นแบบ บ่เจริญไปหน้านะ
เป็น โดยคือ
บัดมาคิดไปนี่ก็เสียใจภายหลังนะ
อืม
โดยทางบ่าวเดชนี่ขออนุญาตถามบ่าวเดชนี่จักปีกว่าบัด
อายุนี่ข้อยก็บ่รู้มีแต่ประมาณเอาเนาะมึง27ปีประมาณ
โอ้
หน้าเฒ่าเลย
27ปี
ประมาณเอาแล้วหั้น
แม่นบ่
หรือประมาณ
ใด
บ่กลัว
เอา
จักสิกว่าหรือว่าหลุดไปได้ข้อยก็
อยู่เดะ ย้าน 30พู้นไปจัก
ประมาณเอานะ
ข้อยก็ประมาณนั้นแหละข้อยว่า
อืม
เนาะอยู่หลักสามนะไอเดชนี่
แต่ว่าทางบ่าวเดชนี่แบบประมาณเอาเลย
ประมาณเอาบ่รู้
คือเกิดมาพ่อแม่ก็บ่ได้บอกบ่ได้หยัง
<laughs> บ่ แสดงว่าเรายังหนุ่มนะนี่ <laughs> เอา
บ่เลย <laughs> บ่ได้บอกเลยนะ บ่ได้บอก
ดี
ประมาณ
หยังเลย
เลย
เอาประมาณนั้นเนาะ
บัดนี้บ่รู้จักเลยบัดนี้
บ่
ยามว่าเกิดมาแล้วใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ย
เออ
เอาบ่ได้จดไว้บ่
พ่อแม่เพิ่นบอก
คันบ่จดบ่หยังนะคันว่าไปใช้ในสำมะโนก็แบบเพิ่นฮ้วนซะเลยนะ
บ่เห็นฉันบ่โคกะ
เออเหียหายเลย
เออ
บ่สมควรได้เห็นแต่เฮาอยากรู้จักว่าเกิดปีพันเท่าใดหั้นนะ
เออแล้วบ่รู้นะ
มันบ่รู้
นำอันสำมะโนครัวบ่มีบ่ซะ
เพิ่นใส่มั่วเลย
ใช่เพิ่นใช้ฮ้วนเอาแล้วเพิ่นใช้นะ
เออใส่
ยังบ่จักเนาะ
แต่มันมั่วไปเลยอะนะ
มั่วเลย
ย้านว่าพ่อแม่บอกผู้คนก็ถ้าคือบ่จื่อก็เนาะ
แม่นไปเลย แม่น
ว่าเออเกิดพร้อมผู้นั้นบ่เกิด
เออ คือข้อย
ผู้นั้นผู้นี้ซี้นะ
ไปหาเอื้อยอยู่สวรรค์เขาถาม เทื่อเขาว่า ในผู้สวัสดิ์เป็นเอื้อยนะผู้สวัสดิ์นั่นน่ะ
อา
โอ้เอื้อยแท้ๆนี่บ่
เขาบอกว่าอ้ายเอื้อยแท้ๆนะเขาว่าอ้ายจะมาหาแล้ว
อืม
เพราะว่าผู้นี้น่ะเป็นอ้าย
ออกมา ว่าเป็นอ้ายน้องชายข้อยว่าอ้าวว่ะคือมาเฒ่าแล้วว่ะโอ้ยว่ะเสียใจเด้อว่ะ
ผู้นี้เฒ่ากว่าตอนนั้นได้ซะ
อ้า
โทรไปได้ เออ
<laughs> เสียใจ
เออ
เอาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ด
ดีใจ
เออ
เกิน
งานเนาะ
แม่นข้อย
อืมก็
เฮ็ดงานหนักเฮ็ดเวียกหนัก
ขออนุญาตว่าขออนุญาตตั้งแต่เกิดมันก็เฮ็ดเวียกตลอดนำไปไสนะ
อ
อืม
เฮ็ดเวี
ืม
หนึ่งมา
ยกตลอด แม่น
คือ บ้านนอกคอกนาเนาะกินอยู่เนาะ
แม่น แม่นล่ะ
มานี่มันก็บ่สะดวกปานใด
เลย แม่น
คันว่าสิไปไกลไปหยังบัดตะกี้ป้าแม่
แม่น
บาลาน
อยู่ผู้เดียวนะ
อืม
คือทาง
แม่น
อ้ายเพิ่นเว้านี่แหละ
หือ
คือเพิ่นก็ยังบ่รู้ฮอดอายุเนาะ
แม่นบ่รู้เลยประมาณเอาซื่อนะ
โดย
โดยกะเอาซื่อ
เอาบ้านนอกคอกนาเรา
แม่น
ส่วนหลายส่วนหลายแต่คนทางเหนือเนาะ
เนาะเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่น
อันบ่รู้ก็คือทางอ้ายเตียงเพิ่น
แม่น
ถ่ายเพิ่นถามเนาะ
แม่น
อืม
สำเจ้านี่อายุจักปีวะ
<laughs> เออ
15 ที่ว่า
เอ้า
อายุ15ปีเพิ่น
บ่เห็นบ่ค่อยเว้าหั่นนะข่อยบอกแล้วคันเจ้าได้ไปไทยนี่เจ้าอย่าลงแต่รถเด้อข่อยว่า
เออ
เออ
เจ้าสิเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำในรถอย่าไปเข้าห้องน้ำพุ่นเด้
อืม
อืม
คันเขาไปป้านี่เจ้านั่งไห้อยู่หั่นเด้อข่อยว่า
ต้องเบิ่งอันนั้นแหละคันเราจะไปนี่เราต้องเบิ่งป้ายเนาะ
แม่น
แม่นเบิ่งอันนั้นเด้
ต้องจื่อป้ายเอา
อืม
มัน
เออ
มีปีรถเนาะ
อืม
คัน
อืม
ทาง
คือไปเมืองลาวน่ะผู้เดียวข้อยทั่วเมืองลาวก็หานไปบ่ย้าน
อืม
คันไปไทยยังบ่เคยไปเลยเมืองลาวก็บ่เคยไปทั่วแต่หานไปบ่ย้านเนาะ
เออ <laughs>
อืม
เมืองลาวเอง
เออ
เราก็ถามหยังแหน่
บ้านเราเองเนาะ
แม่นแม่น
เนาะ
อืมๆเว้าภาษาเดียวกันเนาะ
อืม
แม่น
บัดนี้ทางศรีภรรยาได้จักปีซะบัดนี้
ข่อย24ข่อยน่ะ
เออ
อื ม
24ปีข่อย
24ปี
เออๆ
อืม
โทรหาเขาแล้วเด้ข่อย25นี่แหละเดือน12นี่เขาได้25ปีแล้วข่อย
อืม อืม
น้องเป็นน้องบ่ทา สะ
ข่อย
อันเนาะบ่ทา27
อืม
เจ้า27แล้วบ่
อืม
ข่อยคิดว่ายังอ้อๆอยู่นั่นได้
อา
เอาเจ้าได้ซะ
บ่มีเงินให้แล้วสมุกบัด
ข้อยนี่
เจ้าฮอดแล้วบ่
เขา 26
เออ
26
อืม
ยังงามอยู่เนาะ
แหน่จกมาดะแม
เอา
่
ถามไปลีจะได้ลูกจักคนแล้ว
หาก็ได้คนเดียว
เออลูกหำมอมน้อยนะบ่
หาก็ 5 เดือน
อืม
อืม5 เดือนกว่า
อืม
อืม
ที่ว่าบ่ได้กินนมเองเนาะ
บ่
หาเงินสบายแล้วนะ
อ้าวบ่สบาย
อืม
แต่ละเดือนมีแต่คนเขา500 600ดอล700ดอลเมียก็ผัวก็
โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
อา อ้าย
ยากๆเดี๋ยวนี้
บืนบ่
เรามีลูกนงลูกน้อยเราก็ไปก็บ่อำนวยคือเก่าเดี๋ยวนี้
แม่น คือจั่งซี้แหละเนาะ
อันเราเว้าได้เราว่าเมื่อวานนี้สิให้อันสมุกดาไปก็เพิ่นมีลูกแล้วว่ะ
อื
พอก่อนแล้วหั้นนะ
ม ข้อยแฮ่งต้องบ่ได้เลยตอนนี้เนาะ
อืม แม่น
ไปไกลบ่ได้
มี
เพิ่นไปก็มีลูก
เออ
เมื่อถ้าคือไปนี่ก็ต้อง
น้อยแล้วว่ะ
นอนคืนนี่เนาะนอนคืนนี่ก็
แม่น
ถ้ามื้อหนึ่งยังไคเดะ
แม่น
ย้านหลายมื้อไปนะ
บ่น่าจะบ่หลายดอกอย่าง
แม่นลายมือไปเอง
แม่น
เก่งก็คืนเดียวคืนโตนที่ว่าถ้าสมมุติว่าพ่อกรเพิ่นมา23เนาะ
จัก แล้วสิพาไปเฮ็ดในไสนี่ พาไปเฮ็ดพุ่นเลยบ่
ตามที่ FC เพิ่นว่าถ้าสมมุติว่า คือน้องปลาเกิดอยู่จังหวัดใดเนาะก็ไปเฮ็ดอยู่จังหวัดนั้นเพิ่นว่าอำเภอนั้นจังซี่เนาะ
อืมไกลเด้อสมุกเนาะ
อันนี้ให้ความคิดของ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ แต่คือบัด ทางผกนี่เพิ่นว่า เฮ็ด หาบ่ว่าเพิ่นสิพาไปเฮ็ดจังหวัดหยังแบบเฮาบ่เฮ็ดจังหวัดนั้นก็ได้อิหยังประมาณนี้นะแต่ก็
อืม
รอเบิ่งความเป็นจริงอีกทีหนึ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใด
แม่น คืออันจังหวัดน้องปลาเกิดนี่อยู่จังหวัดหยังเกาะ
ข้อยก็บ่ฮู้เลย
เจ้ารู้บ่
สุพรรณบุรีบ่
สุพรรณบุรีพุ
โอ้ไกลบ่สมุกสุพรรณบุรีเจ้บัว
เออ ถามข่อยก็ซ้ำถามเจ้าต้องถามเจ๊บัวงานนี่
อ้าวว่าเจ้าเคยไปทั่วเบิดอยู่ไทยนะ
ไกลข่อยว่าไกลข่อยว่า
โอ้ยข่อยก็ไปนำรถเนาะ
สุพรรณ
พอขึ้นรถข่อยก็นอน
<laughs>
เออ
บ่ฮู้หยังเลยติบ่
โอ้
นอนหลับ
แต่หากใครอยู่เวลาเราไปไทยนี่มันสำบายเนาะขอ
เมารถ แม่น
แม่น
แต่รู้จักที่อยู่ที่หยังแบบรถรางพาหนะอำนวยความ
เราบอกว่า
รถราง
สะดวก
ลงหั้นลงนี่แล้วเราก็ขึ้นไปเราก็
แม่นๆ
เข้ามาบ้านเราได้ซะนั่งไห้อยู่เด้อ
นอนหลับ บ่
อืม
<laughs> เอ้ามันรถรางมัน
เรียกว่าไป
บ่มีแท็กซี่
แม่นไปบ้านเพิ่นนี่ก็ตื่นนะเจ้า
แม่น
โดย
รถรางก็คือกระปุ้นนี่นะ
ต่างแน่เนาะ
<laughs> ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะแต่พ่อแต่แม่เนาะ
โดย ปั่นเส้นข้าวปุ้นบ่
เมืองกรุงบ่เนาะ
โดย
ว้ารถนี่
อ้าวนี่ก็มาฟังมาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้
ตอนนี้ยังอีก2มื้อบางทีอาจจะเปลี่ยนแผนมาอีกก็มีเนาะ
ว่า สิได้เลื่อนบ่บ่
โดย
โดย
จ้ะ
มาสินั่นบ่เนาะ
เข็มบ่ทันปิ้นอยู่
เข็มยังบ่ทันกิน
อืม น้องปลาเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นคิดหนักเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> เพิ่นเมื่อยเพิ่น ถ้าคือ
เราเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยเลย
อืม
อืม
เราสิไปวันที่ 20นี้
แล้ว เราเมื่อยแล้วก็เมื่อยเมารถนี่แหละเนาะ
แม่น
เพลียนำรถนี่แหละ
อืม
ทั้งบ่าวเดชทั้งอันนี้เพิ่นบ่ได้เมารถบ่
ข้อยบ่เคยเมารถไป
บ่ได้เมารถ
อืม
เออ
สบาย
สบายยันว่า
ไปไสก็
เคย
ไปทาง
สบายเนาะ
ไปไกลไปไกลชุด
ไกลเด้
ข้อย
นี้ฮอดไส
เคยไปสุดนี่เนาะ เคยไปฮอดแต่แถวอีสานเพิ่นแพงนะฝั่งของเคยไปอยู่ฮอดนะครับ
โอ้ก็พังไทยเด้เด้
แถวใดสมุก แถวใดสมุก
เนาะ
<laughs> อีสานเลยใกล้เลย
ดอนน่ะ
เฮาอีสาน
เคยไปอยู่
โอ้ย
อีสานก็พังไทยเด้ <laughs>
ก็ฝั่งไทยแล้วนั่นน่ะ
<laughs> เคยฮอดแต่หาบ่ฮอดไกล
ข้อยก็สบายข้อยขี่
เด้อ
เจ้าไปหยังก็อันเฮ็ดอยู่
รถ
ไปเฮ็ดยอกเฮ็ดยานะ
พุ่นตะกี้นี่ อืม
โดย
เคยมารถมอล่างเคย
บัดนี้ทั้ง น้าบ่าวทั้งน้าสะใภ้นี่อยู่พี่เลยบ่บัดนี้ หรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วกลับบ้านพุ่นคือเก่า
บ่ ก็
กลับไปๆมาๆ
ไปๆมาแหล้วแล้วเขาแนะนำกับเมื่อกดมัน
โอ้ โอ้ปลูกมันบ่อยู่พุ่นน่ะ
ปลูกมันอยู่พุ่นบ่
แม่น
เฮ็ดมันต้นอยู่พุ่น
อื
อืมๆ
ม
คือว่า บ้านเราก็คือจั่งซี้แหละเนาะ
คัน
แม่น
ปลูกมันปลูกหยัง
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะก็
แม่น
ก็
ต้องบืนไปเฮ็ดไปก็
อ้าว
พอได้
แก๊กๆ
อยู่พี่เด้ซะ
ซื้อนมซื้อหยังให้
พอได้นะ
ฮะ
คือดินกว้างอยู่
ลูกเนาะ
อยู่พี่มันปลูกบ่
อยู่พี่
โอ้
เป็นนะ
ปลูกบ่เป็นเด้นะบ่ได้ปลูกนะตาย
บ่งาม
ปลูกแต่ก่อนก็น้ำบ่าวเขานั่นจ้างไถละ3ล้านปลาย สุดท้ายได้เงินล้านเดียวโคล มันบ่เป็นเลย
อืม
เออ
เป็นน้ำดินบ่เนาะ
มันบ่เป็นหัวแม่นแต่ลำมันยังเป็นงามเนาะหัวมันบ่เป็น
โอ
อื้อๆ
เป็นน้ำพันธุ์บ่หรือ
อืม
จังว่า
โอ้
บ่ได้เปลี่ยนพันธุ์ใช่เบิ่งเนาะ
บ่ก็สิว่าเห็นเฮือนตู้แม่ปลูกนี่เป็นน้ำพันธุ์เนาะว่าท่า
อืม
มันนี่งามหาแต่ว่าหัวบ่มาก
แม่นๆ
หัวบ่มา
บาดอันพันธุ์ตัวที่ว่าแบบต้นธรรมดาน่ะหัวนี่โอ้ย
คนใหญ่
ไม่เอา
เป็นวีอยู่
ลงจนบ่อยากขึ้นหก
แม่น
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 อืม
เป็น
ได้
แต่ว่า
ทางดินไผก็อันทางอันบ่เดชนี่
ฮะ ดินนะ
ไม้ตอกป๊าตะ
หลาย
งามดี
งามเลย
ช่วยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนคอยช้างแม่นำมา
เจ้าบ่สร้างไว้นี่นะ
อืม
แม่น
แต่เก่าไปสิเห็นแต่อยู่อันดงนี่เนาะ
อืม
มันเป็นดงเป็นหยังได้แหละมันบ่ได้ใหญ่แล้วข่อยมาอยู่ในช้าง
อืม
โอ้นี่นะ
ตะกี้ดอนนี่หกมันตะกี้นะมัน
โอ
แป้ลนเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
แล้วก็มาย่อเถียงแต่ก่อนเถียงอยู่หลุมมาเนี่ย
เด้
โอ้แต่ก่อนเถียงอยู่พุ่น
แม่น
ต้นไม้นี่ก็คักเนาะหาข้อยย้านแต่บ้งข้อย
แม่น
ห่มคักเนาะ
บงมี
ชั่วอยู่
ช่วง
ไม้พอดีงามเนาะ
หลายอยู่แล้วบงนี่ตกลง
แม่น
เออ
มานี่
หลายเลย
ไม้โตะมันมีแต่
ข่อยไปว่าเรื่องสัตว์นะข่อยบ่ได้ย้านอย่างอื่นนะ
หึ
ย้านอีหลีหรอกข่อยย้านกับแก้กับจิเกียด
อืมฮักโกย <laughs> หมู่น่ะย้านอันพวกบ้งพวกขี้เข็บไปงอก
อีหลีย้านเรื่องนั้นน่ะ
โล
ไปเนาะ
ย้านกับแก้กับเก้
อ่ะโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้
ก็
เลย
รอรุ่นเนาะ
รอลุ้นกัน
ลุ้นฟังนำกัน
รุ่นน้ำกัน
ตอนนี้ก็ทางบ่าวเดชเพิ่นก็
ว่าสิเลื่อนบ่
แม่น
คือสิสบายใจแล้วเนาะ
สบายใจนะ
โดยลงนอนรับอยู่แล้ว
<laughs>
โล่ง
บัดนี้เนาะ
นอนรับเลย
เล ย
มื้อนั้นน่ะย่างเราเถียงเบิดมื้อ
ย่างรถเทียบเพราะว่าเราหลอนพื้นบ่ได้ฮะ
ย่างเราเถียงมา
ลงไปหาพื้นดึก8 9 โมงเลย
อืม
เพราะว่าจะเป็นพี่เลย จะนอนบ่หลับว่าจะร้อนบ่สิไปหาในบ้านบ่ได้
อืม เด้อเอาก็คือสิบ่นั่นดอกเนาะนะเฮาก็
บ่ได้เฮ็ดเวียกเลยว่า
โดย
โล่งใจคือกันเนาะหลังจากที่ว่าเฮาได้เห็น FC เพิ่นคอมเมนต์
แม่นๆก็ แนะนำก็
แม่น
หลายผู้หลายคนที่เข้ามาก็เป็นเสียงเดียวกันเนาะ
แม่น คือเพิ่นเว้านี่แหละนั่งเศร้าผู้เดียวนี่หาทางออกบ่เห็นเด้เนาะสมุก
แม่น
เราต้องหาคนอื่นช่วยหรือว่าปรึกษา
แม่น
แม่น
นำเพิ่น
แม่น
มันก็สิมีทางออกเอง
บางเทื่อบัดความคิดตันมันก็คล้ายๆคือเพิ่นว่า
แม่นๆ
แม่น
เส้นผมบังภูเขาเนาะ
แม่น
เด้อไปซะบัดนี้ก็สิได้
โดย
เดินทางกลับป่าเด้อบัดนี้เด้
โดยสบายดี
อเนาะสบายด
โดยสบายดีสบายดี
โดยสำบายดีี